สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ออยไม่ได้มาชวนเพื่อนๆปลูกผักนะคะวันนี้แม่ออยมาชวนเพื่อนๆจัดบ้านกันค่ะวันนี้ที่จะมาจัดกันก็คือในโซนซักล้างนะคะโซนซักผ้าของบ้านหรือว่าเรียกว่า laundry นะคะตรงนี้ในญี่ปุ่นในแมนชั่นเล็กๆเขาก็จะมีโซนมุมนิดๆนะคะมุมเล็กเล็กมากๆเลยอ่ะเพื่อที่จะให้เราวางเครื่องซักผ้าได้หนึ่งเครื่องค่ะหลักในการที่จะจัดบ้านง่ายๆสำหรับแม่ออยนะคะก็คือจัดบ้านยังไงให้หนึ่งก็คือจัดเก็บได้สะดวกนะคะทำความสะอาดง่ายแล้วก็ที่สำคัญนะคะไม่ใช่แค่เรา ใช้งานได้ง่ายนะคะก็คือต้องเป็นทุกคนในบ้านสามารถใช้งานได้ง่ายหาของได้ง่ายๆนะคะโดยเฉพาะสามีนี่ตัวดีเลยก็คือถ้าเราสามารถจัดให้เขา หาของได้ง่ายแล้วก็ช่วยงานเราได้ง่ายๆอย่างเงี้ยเราก็จะทุ่นแรงเราไปมากเลยค่ะวันนี้แม่ออยก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆจัดในโซนนี้กันค่ะเนี่ยนะคะนี่ก็จะเป็นโซนซักล้างของบ้านค่ะซักผ้าวางเครื่องซักผ้าหนึ่งเครื่องแล้วก็จะเป็นมุมอย่างนี้เนาะ ขึ้นไปค่ะแล้วก็จะมีตู้ ข้างๆตรงนี้นะคะ ซึ่งของที่แม่จะนำมาใช้ในการจัดวันนี้ก็จะมาจากสามร้านนะคะก็จะมีร้านมูจิก็ร้าน Nitori ก็คือร้านโฮมเซ็นเตอร์ของญี่ปุ่นนี่แหละขายของพวกตกแต่งบ้านนะคะแล้วก็ Seria ค่ะเป็นร้านร้อยเยนค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่มีฝุ่นตกลงมาเยอะมากแล้วก็จะเป็นโซนที่ทำความสะอาดฝุ่นยากนะคะเข้าถึงยากก็แม่ก็จะมาทำตัวนี้กันก่อนเลย แล้วก็แม่ก็จะใช้เนี่ยนะคะเพื่อนๆอาจจะใช้แรปใช้อะไรก็ได้ก็จะแรปตัวสายน้ำปั๊มน้ำตรงนั้นนะคะเพื่อที่จะป้องกันฝุ่นค่ะ เพราะว่าถ้าเข้าตามร่องนี้นะคะมันก็ จะทำความสะอาดฝุ่นได้ยากมากเลยเราก็แรปไปเลยนะคะแล้วคราวนี้ฝุ่นก็ไม่สามารถเข้าได้แล้วแค่นี้เอง นี่นะคะแค่นี้เราก็ป้องกันฝุ่นได้แล้วค่ะ ต่อไปแม่ออยก็จะปิดโซนตรงนี้นะคะเพื่อที่จะไม่ให้ฝุ่นเขาตกลงมาเราจะได้ไม่ต้องทำความสะอาดค่ะ อันนี้ที่แม่ออยใช้นะคะก็เป็นแผ่นไม้แผ่นบอร์ดที่มีขายตามร้าน แม่ออยซื้อมาจากร้านโฮมเซ็นเตอร์นะคะแล้วก็ให้พี่บุญตัดให้ตามขนาด จริงๆมันไม่ใช่สีนี้หรอกนะคะมันเป็นสีไม้แต่แม่ออยซื้อจากร้านร้อยเยนค่ะเป็นแผ่นที่เขาไว้ปิดตามฝา บ้านนะคะตามฝาผนังเนี่ยก็นำมาปิด ตรงนี้นะคะก็จะได้เป็นสีขาวแบบนี้เนี่ยนะคะแล้วเราก็จะนำมาวางปิดไว้ตรงนี้ค่ะแค่นี้เองฝุ่นเขาก็จะได้ไม่เข้าไป ตรงข้างล่างนะคะ แล้วตรงนี้พอเราวางเราก็จะเป็นที่วางของได้ด้วยค่ะ เนี่ยนะคะ ตรงนี้มันจะชอบมีฝุ่น เพราะว่ามันเสียบเข้าไปใช่ไหมคะ แล้วมันเป็นตั้งตรงนี้ เดี๋ยวถ้าเราทำให้เขาเป็นแนวตั้งเนี่ย เขาก็จะไม่มีฝุ่นมาก่อน อุปกรณ์ที่ใช้ตัวนี้นะคะ แม่ออยซื้อมาจากร้านมูจิค่ะ เป็นอะแดปเตอร์นะคะ เสียบเข้าไปแล้วก็ทำให้เขาสามารถเก็บพื้นที่ได้นะคะ แบบนี้ นี่เรียบร้อย สังเกตว่าตรงสายไฟตรงนี้นะคะ เขาไม่ค่อยสวยงามแต่แม่ออยก็จะเก็บตัวสายไฟตรงนี้ด้วยนะคะ ก็จะใช้เนี่ยนะคะ เพื่อนๆก็หาซื้อได้จาก Home Center นะคะ มันก็จะมีเนี่ยตัวแปะอยู่ด้านหลังค่ะ ใช้งานง่ายมากๆนะคะนี่ นี่แล้วเราก็แปะอย่างนี้ คราวนี้สายไฟเราก็เป็นระเบียบสวยงามนะคะ เป็นสีขาว แล้วก็ไม่เป็นที่อมฝุ่นด้วยค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ แม่ออยก็จะมาทำชั้นด้านบนตรงนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ ตัวทำชั้นด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ แม่ออยซื้อมาจาก Nitori นะคะ ก็เป็นร้านคล้ายๆ พวกขายของแต่งบ้าน พวกเซ็นเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลือกที่เป็นตะแกรงแบบนี้นะคะ มันจะวางของได้ง่าย ถ้าเป็น อ่า เป็นซี่ๆไม้ๆอย่างเงี้ย มันจะวางได้ยากนะคะ ก็จะเลือกแบบนี้มา ก็เดี๋ยวจะแปะขึ้นข้างบนค่ะตัวนี้นะคะก็จะรับน้ำหนักได้ถึงสิบกิโลเลยนะคะอันนี้ ก็อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำของมาวางข้างบนนี้ค่ะ นี่ก็เป็นตะกร้าของมูจินะคะแม่ก็จะอันนี้ก็จะเป็นม่านนะคะ จะใช้ของจากร้านร้อยเยนนะคะ ตัวนี้ก็มาจากร้านร้อยเยนและตัวคลิป ตัวคลิปพวกนี้นะคะ ก็มาจากร้านร้อยเยนค่ะ ส่วนผ้าม่านนะคะ ตัวนี้แม่ออยซื้อผ้ามาแล้วก็ให้โอป้าจังนะคะ เย็บให้เพราะแม่ออยชอบลายนี้นะคะ ก็พยายามไปเดินหาแล้วก็พยายามดูลายที่เราชอบค่ะ ให้มันเข้ากับสีที่เราต้องการนะคะ ก็ให้โอป้าจังเย็บให้ก็ค่อนข้างถูกใจนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเอามาแขวนติดอยู่ด้านบนค่ะ อันนี้ก็เป็นตะกร้าผ้าของมูจินะคะ ตัวนี้เขาบอกว่ามันจะไม่ขึ้นรานะคะ แล้วมันก็ค่อนข้างเบาแม่อ๋อก็เลยเลือกตัวนี้มา ก็จะแขวนติดเอาไว้ แบบนี้ค่ะ ตอนนี้แม่ออยจะทำที่แขวนผ้าเช็ดตัวนะคะ เพื่อที่จะใช้งานได้ง่ายๆค่ะ ก็จะแขวนติดเอาไว้ตรงนี้ อันนี้แม่ออยซื้อมาจากมูจินะคะ อันนี้เป็นของมูจิ เป็นตัวแขวนแบบไม้ มันน่ารักมากเลยอ่ะ แม่ออยชอบอะไรที่มันเป็นไม้ๆนะคะ ก็เลยเลือกตัวนี้มา ตัวนี้ก็เป็นผ้าเช็ดตัวของมูจินะคะ เป็นรุ่นแบบ ขนาด เล็กนะคะ เป็นขนาดเล็กแล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากเลย แต่วิธีแม่ออยก็จะใช้เนี่ยนะคะ เชือกที่เขาติดมากับตอนเราซื้อมามันก็ติดมาแม่ก็นำเชือกตัวนี้นะคะ มาเย็บติดเอาไว้เฉยๆ อันนี้เย็บเองนะคะ แล้วก็เราก็มาแขวนติดเอาไว้ได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นของป๊าป๊ามาม่านะคะ ซึ่งเวลาใช้เราก็จะใช้ง่ายมาก เสร็จแล้วก็แขวนติดเอาไว้ตรงนี้เลยค่ะ ส่วนของเด็กๆนะคะ ที่บ้านจะใช้ผืนเล็กๆแค่นี้เอง เป็นผ้าเช็ดตัวที่ใช้สำหรับเช็ดหน้านะคะ เพื่อที่มันจะได้แห้งเร็วแล้วก็มันไม่เหม็นอับนะคะ ผ้าเช็ดตัวของมูจิตัวนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากเลย นี้แม่ออยซื้อมาจากร้านร้อยเยนนะคะ เป็นสีขาว ลายตารางนี้ ก็ใช้มาปิดตรง โซน นี้ค่ะ ส่วนตัวนี้แม่ออยซื้อมาจาก Nitori นะคะ ตัวที่ไว้ติดด้านข้างนะคะ แล้วก็จะใช้แขวนไม้แขวนเสื้อนะคะ เพื่อที่จะหยิบจับได้ง่าย แล้วก็เก็บได้ง่ายค่ะ เราก็แปะไว้ด้านข้างของเครื่องซักผ้าตรงนี้นะคะ นี่ ก็คราวนี้เราก็เก็บไว้ด้านข้างอย่างนี้นะคะ ก็จะสะดวกมากเลยในการที่จะใช้แล้วก็เก็บค่ะ นี้แม่ก็จะเป็นที่เก็บ ไม้แขวนเสื้อนะคะ ตรงนี้แม่ออยก็จะใช้วางเนี่ยนะคะ พรมหินเช็ดเท้าค่ะ ตอนนี้แม่ออยก็จะชอบใช้นะคะ เพราะที่บ้านเลิกใช้พรมไปแล้ว ถ้าใช้ตัวนี้เขาก็จะไม่สะสมแบคทีเรียนะคะ แล้วแห้งเร็วด้วย แล้วก็ไม่ลื่น ที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องซักด้วยค่ะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นอับค่ะ แม่ออยก็เลยชอบใช้ตัวนี้มาก ก็จะวางไว้ตรงนี้ได้เลย ถ้าเราใช้เสร็จเราก็วางเอาไว้ตรงนี้ค่ะ และตรงนี้ก็จะใช้วางถังขยะนะคะ แค่นี้ นี่นะคะ มันก็จะเป็นตัวแปะแบบง่ายๆ ซื้อมาจากร้านร้อยเยนได้เลยค่ะ โซนนี้นะคะของแม่ออยก็เสร็จแล้ว แต่แอบรู้สึกว่ายังขาดอะไรนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามา เพิ่มเติมทีหลังก็ได้ แต่ว่ายังเหลือตู้ตรงนี้นะคะ เก็บสารพัดสิ่งของเนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะมาเก็บกันค่ะ นี่ก็เป็นสารพัดสิ่งของนะคะ ที่แม่ออยต้องจัดใส่เข้าตู้นี้นะคะ เดี๋ยวก็มาจัดกันค่ะ อุปกรณ์ที่แม่ออยใช้ในการจัดของเข้าตู้วันนี้นะคะ ทั้งหมดมาจาก Seria นะคะ ร้านร้อยเยนค่ะ ก็จะแบ่งเป็นแบบ ขนาดเล็กแบบนี้นะคะ กับกล่องขนาดใหญ่แบบนี้ที่ใส่ได้พอดี ที่จับมันหายไปอันนึงนะคะ วันนี้แม่ออยก็เลยจะต้องมาหาที่ใส่ตัวใหม่ พอดีไปหาเจอ เนี่ยนะคะ ก็หาเจอในร้านร้อยเยนค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนเป็น ไม้นะคะ แทนที่จะเป็นสีขาวตัวนี้จะได้เข้ากันกับตรงนี้นะคะ ก็เป็นแม่บ้านนะคะ <laughs> เป็นแม่บ้านนี่ต้องเป็นทุกอย่างนะคะ ต้องเป็นช่างเป็นอะไรพวกนี้ด้วย พอดีไปเจอในร้านร้อยเยนนะคะ อันนี้น่ารักพอดีเลยอยากได้เป็นไม้ก็ได้มา อันนี้ก็เสร็จนะคะ สวยงาม ก็วันนี้นะคะแม่ออยก็จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะก็ได้ประมาณนี้ค่ะ แม่ก็เน้นจัดแบบง่ายๆค่ะคือหนึ่งทำความสะอาดง่าย เพราะว่าเราเป็นคนทำความสะอาดเองนะเพราะก็อยากให้ไม่งั้นเราจะเหนื่อยนะทำความทำความสะอาดยากแล้วก็สองก็คือ จัดเก็บง่าย สามก็คือ ให้คนในบ้านนะคะสามารถใช้งานได้ง่ายค่ะก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็สีประมาณนี้นะคะเพราะว่ามันค่อนข้างจะแคบแล้วก็เล็กแม่ก็จะเลยใช้สีอ่อนเพื่อให้มันดูสว่างแล้วก็ดูกว้างนิดนึงค่ะ แม่ก็จะจัดหาให้มันมีเป็นกล่องเล็กๆนะคะสองกล่องด้วยกันเพื่อที่เวลาเราหยิบใช้นะคะมันจะเลื่อนได้ง่ายแบบนี้ อันนี้โซนข้างบนแม่ก็จะเก็บพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดนะคะพวกสิ่งที่มันเป็นสารเคมีอันตรายหน่อยเนี่ยอันนี้เป็นพวกทำความสะอาดเสื้อผ้า นี่ก็เป็นออกซิคลีนนะคะ อันนี้เป็นตัวน้ำยาซักผ้าแห้งนะคะหรือน้ำยาซักผ้าที่ค่อนข้างจะ ใช้มือซักกันนะคะตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็เป็น ตัวทำความสะอาดพื้นนะคะพวก น้ำยาทำความสะอาดพื้นแล้วก็ น้ำยาทำความสะอาดโอฟุโรนะคะห้องน้ำแม่จะชอบใช้ตัวนี้มากเลยเพราะว่าแค่ฉีดเอาไว้แล้วล้างมันก็ออกแล้วค่ะไม่ต้องขัด ส่วนชั้นที่สองนะคะอันนี้เป็นโซจิชิโตะก็เป็นตัวทำความสะอาดแผ่นทำความสะอาดต่างๆค่ะ ก็เราก็ดึงออกมาได้ง่ายนะคะอันนี้ก็เป็นแผ่นทำความสะอาดพื้นแบบเปียกแบบแห้งแผ่นทำความสะอาดห้องน้ำนะคะคาบิ อันนี้เป็นแผ่นถูพื้นให้ มันแวววาวสำหรับพื้นไม้นะคะ อ่าก็จะประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แม่ออยใช้ซักผ้าป๊าป๊านะคะเสื้อขาวของป๊าป๊าตรงคอตรงคราบสิ่งสกปรกอะไรเนี่ยเป็นเซต ที่ใช้เป็นประจำเลยก็คือจะใช้เบกกิ้งโซดา ผสมกับ laundry แต่จริงๆแม่ออยใส่ตัวน้ำยาล้างจานเอาไว้นะคะแล้วก็เป็นพวกเนี่ยนะคะ แปรงทำความสะอาดผสมอยู่ในนี้ผสมในกล่องนี้นะคะ นี่ก็เป็นแผ่นรอง ในการ แปรงผ้านะคะประมาณนี้ส่วนอุปกรณ์ต่างๆนี่แม่ออยซื้อมาจากร้านร้อยเยนเลยนะคะ Seria ตัวนี้ก็ร้อยเยนแต่ตัวนี้เป็นของมูจินะคะตอนของมูจิมันใช้ดีกว่า เส้นตะกุบาซามิก็เป็นที่หนีบผ้าก็ใส่แบบนี้ ส่วนตัวนี้เป็นตะข่ายซักผ้า โอเคมาดูชั้นถัดมานะคะตรงนี้แม่ออยก็ จะใส่เทารุเขียนเอาไว้เป็นผ้า สำหรับผ้าเช็ดมือแล้วก็ผ้าเช็ดหน้าค่ะ ก็จะแบ่งกัน ตัวนี้เป็นแม่ออยก็ซื้อมาจาก Seria เหมือนกันร้านร้อยเยนนะคะ แต่ชอบสีขาวมันน่ารักดี ก็จะชอบออกสีแบบนี้นะคะ อ๋อชั้นตัวนี้ ชั้นตัวนี้นะคะของแม่ออยแม่ออยซื้อมาจากร้านร้อยเยนเพราะว่ามันไม่มีตัวนี้มันหมดแล้วนะคะ แล้วมันมันไม่สามารถใช้ได้เราก็ซื้อพวกตัวแปะนี้นะคะมันจะทำให้เราสามารถ แปะติดได้แน่นขึ้นแล้วก็อันนี้มันก็ซื้อแยกมาร้านร้อยเยนหมดเลยตัวนี้ก็ เป็นสปาริโบเป็นโบตัวนี้นะคะใส่แบบนี้ แล้วเราก็จะได้ชั้นเพิ่มขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ใช้งานง่ายนะพอแยกเป็นชั้นมันก็จะดึงออกมาได้ง่ายแล้วแม่ออยก็จะเน้นอมองปุ๊บแล้วก็รู้เลยว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะคะโดยที่จะไม่ จะไม่ต้องไปค้นหาอะไรแล้วมันจะหาได้ง่ายมากส่วนตอนนี้ ตอนนี้ก็เป็นโซกินก็คือผ้าขี้ริ้วค่ะ แต่ผ้าขี้ริ้วที่บ้านแม่ออยนะ จะชอบมากเลยเพราะว่าเป็นผ้าขี้ริ้วที่แม่ออยเอามาจากนี่ ผ้าผ้าเช็ดตัวนะคะของมูจิซึ่งมันใช้ดีมากอ่ะพอมาทำผ้าขี้ริ้วมันก็ดีมากเลย ตัวนี้แม่ออยปกติเปลี่ยนผ้าเช็ดตัวปีละครั้งนะคะพอพอครบปีก็ก็จะเอา เซตใหม่มาแล้วก็ตัวนี้ก็มาทำเป็นผ้าขี้ริ้วก็ตัดเป็นแบบนี้นะคะแล้วแม่ออยก็ขอให้ โอบ้าจังคือคุณย่าของพี่บุญเนี่ยเย็บให้ เอามาทำเป็นผ้าขี้ริ้วใช้ดีกว่าผ้าขี้ริ้วทั่วไปมากๆเลย เช็ดทำความสะอาดได้ดีมากแล้วก็ซับน้ำนะคะ ติดอันนี้ก็เป็นตัวทำความสะอาดพื้นของมูจิค่ะ ใช้กับไม้ของมูจินะคะ ส่วนชั้นนี้ก็เป็นพวกอ ของจิปาถะเล็กๆน้อยๆนะคะใส่รวมๆกันเป็นส่วนนี้ก็เป็นรองเท้านะคะที่ใส่ขัดห้องน้ำเพื่อไม่ให้เท้าเปียกนะคะ เห็นใหญ่ๆอย่างนี้นี่ก็คือท่านเพื่อนรู้จักมัน อาจจะไม่รู้จักเพราะที่เมืองไทยมันน่าจะไม่มี มันก็คือไม้หนีบผ้าสำหรับฟุตงนะคะ เวลาเราไปตากริมระเบียงนะคะเราใช้ตัวนี้หนีบ สองอันต่อฟุตงนะคะเขาก็จะไม่หล่นลงไปข้างล่างคนญี่ปุ่นเขาก็จะตากฟุตงวันอากาศดีๆนะคะริมระเบียงแล้วก็จะใช้ไม้หนีบไม้หนีบตัวนี้นะคะหนีบเอาไว้ ส่วนนี้ก็เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักนะคะเราก็ใส่แบบนี้ป๊าป๊าชั่งบ่อยนะคะชั่งทุกวันก็จะเก็บไว้ประมาณนี้ค่ะ ส่วนเพื่อนๆคนไหน มีคำถามหรือว่ามีอะไร อยากจะ แนะนำนะคะก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวแม่ออยก็จะเข้าไปตอบคำถามให้นะคะหรือว่าก็จะรับความคิดเห็นมา เนี่ยนะคะเวลาใช้งานเราก็ใช้ได้ง่ายมากเลยแบบนี้นะคะเก็บเข้าแบบนี้ ก็สะดวกค่ะ ก็จัดครั้งเดียวแล้วเราก็ใช้งานได้แบบนี้ตลอดนะคะก็จะได้ไม่เหนื่อยด้วยในการจัดเก็บบ้านค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมสำหรับคลิปนี้ คือการจัดบ้านจริงๆก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของเราด้วยแล้วแต่ บ้านสภาพแวดล้อมพื้นที่ที่เรามีด้วยอย่างของแม่ออยเป็นคอนโดเล็กๆนะคะ พื้นที่ค่อนข้างน้อยก็จะจัดได้ประมาณนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe เป็นกำลังใจให้แม่ออยด้วยนะคะ ไว้วันหลังแม่ออยก็จะมาชวนเพื่อนๆจัดบ้านกันอีกค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ